สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พุทธศาสนิกชนต่างหลั่งไหล สายทานแห่งใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธา นำพาเหล่าสาธุชนร่วมพิธีมหามงคล พุทธาภิเษกเหรียญสหธรรมิก และวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลี แขวงวัดท่าพระ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร พระเถรานุเถระ พระเกจิอาจารย์ดัง สร้างความมีพลังและมนต์ขลังแก่พิธี จุดเทียนชัยนำฤกษ์ เปิดโลกทั้งสามเป็นพยานแห่งมวลสาร อันเป็นมงคลยิ่งต่อผู้บูชา อานุภาพแห่งบทสวดเพิ่มผล ผสมกำลังจิตอธิษฐานจากเกจิอาจารย์ดังนั่งปรก บรรยากาศแห่งพิธีพุทธาภิเษกจึงอบอวลด้วยปีติสุข บุญและสาธุชนของผู้ร่วมงาน กลิ่นธูปและเปลวเทียนส่องไสว ประดุจเหมือนแสงทองส่องทาง สู่ธรรมของเหล่าพระเถระและพระสงฆ์ผู้ประกอบพิธี เพื่ออนุผลดลให้เหรียญนั้นศักดิ์สิทธิ์ตาม เมื่อพิธีมงคลเสร็จสิ้น พระเทพสารเวทีเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศวิหาร กราบลาพระรัตนตรัย ดับเทียนชัยที่โชติช่วง ด้วยบรรยากาศที่สงบ สู่ความเป็นสิริมงคลของสาธุชนที่รอรับรายล้อมกันอย่างอิ่มใจ อานุภาพใดจะส่งผลต่อจิตใจและความสำเร็จได้ นอกจากพระดีที่มีครอบครอง ก็ต้องสอดคล้องกับศีลธรรมเพื่อนำชีวิต จึงจะสำเร็จผลในทุกสิ่งที่ปรารถนาดังใจทุกประการ